เสร็จ เสร็จ จริงเสร็จ เรียบร้อย เสร็จบา สวยทำดีโหมจะสู้เหรอฮะบาเลตยิงรัวขนาดนี้อ่ะ ใช่ไหมจ๊ะใช่ไหมจ๊ะ PB เนี่ยมีทีเด็ดนะครับทีเด็ดอีกแล้วนะครับมา2วันกันเลยนะครับตั้งแต่วันที่23และวันที่24ตุลาคม2564นะครับอ่ะพอมาถึงหน้าเว็บไซต์ใช่ไหมกดตรงนี้แล้วมากกว่าครับแต่ของบางคนน่าจะเป็นภาษาอังกฤษน่าจะเขียนคำว่ามอมั้งไม่รู้นะ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บแล้วเรากดตรงนี้แล้วปุ่มสีเขียวครับนี่ฮะกดมาเลยปุ๊บนี่ ทีเด็ด นะครับทีเด็ดมาอยู่ตรงนี้เลยก็คือบาเลต <laughs> เอาบาเลตมาขายเลยไปแต่คือบาเลตเนี่ยมันซื้อได้แค่1วันนะครับก็คือมันซื้อมากกว่า1วันไม่ได้แค่นั้นเองนะครับผมอ่ะนี่ดูกันเลยนะครับบาเลตนะครับแน่นอนว่าอันนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วเคยทำตอนเซิร์ฟนอกนะครับตอนเซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับแต่ตอนนั้นเซิร์ฟไทยก็เอามาด้วยไงแต่ผมไปโดนเซิร์ฟนอกไปแล้วไงไปเล่นเซิร์ฟนอกมาแล้วนะครับนี่กดซื้ออีกทีไม่ได้เห็นไหมถูกไหม นี่เงื่อนไขการสั่งซื้อไม่ถูกต้องนะครับก็ซื้อได้แค่ครั้งเดียวเนาะซื้อได้แค่ครั้งเดียวใช้เงิน cash ประมาณ 1,200 cash นะครับนะ คือซื้อได้ทุกคนนะครับแต่ว่ามันมีระยะ เวลาที่แบบแค่วันที่23กับวันที่24แค่นั้นเองนะครับผมไปดูในเกมดีกว่าเอาละครับพอเรามาอยู่ในเกมใช่ไหม ก็มาดูได้เลยว่ามันก็จะเข้าแบบนี้เลยครับผม บาเรต M82A1 นะครับ อย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าบาเรตนี่โอ้โห นะ คือเธอก็เอามาขาย <laughs> ทำไมต้องเอามาขายบนเว็บอะเอามาลงคลังแสงเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แต่ก่อนเขาก็เคยเอาลงคลังแสงนะแต่เป็นว่าช่างมาละกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาเล่นบาเลตแล้วกันแต่ว่าเล่นบาเลตธรรมดาไม่ได้นะครับก็แน่นอนว่าต้องมีเบลลี่ที่ช่วยให้มันสับไวขึ้น นะครับผมเดี๋ยวเข้าไปลุยกันในเกมดีกว่าครับผม ไม่ต้องกลัวครับบาเลตเต็มห้องเต็มเซิร์ฟแน่นอนเดี๋ยวคอยดูจริงๆเนี่ยมาถึงก็มีเสียงบาเลตแล้วแต่ไม่รู้ว่าเป็นบาเลตตัวดั้งเดิมหรือยังไง นะครับผมแล้วก็ ยิงไม่โดนเย้ ไม่ฉันยิงไม่โดนอ่ะฉันยิงไม่โดนอ่ะ โอ้มาแล้วฉันมาแล้วอ่ะฉันยิงโดนแล้วอ่ะ เฮ้ยเห็นป่ะเห็นป่ะ ล่วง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  เล่น snipe นี่คือห้อง snipe โหมด snipe ก็คงจะมีแต่ด่านไอ้นี่แหละเนาะที่เขาเล่นกัน Burning Hall นะครับ ใช่ไหมด่านคลาสสิกอยู่แล้ว แล้วก็เป็นด่าน sniper เนาะ เฮ้ยโผล่เปล่าโผล่เปล่าโผล่ป่าวะ ไม่โผล่เว้ย มา โอ้บาเลต แม่งได้ยินเสียงบาเลตเลย ทำไมผมยิงคนนี้ไม่โดนไม่ เจ้ามีวิชาอะไรหรือทำไมข้าถึงยิงเจ้าไม่โดนเลยอ่ะอยู่ๆแบบข้าเล็งเจ้าแล้วข้าก็มือสั่นน่ะ เสร็จ เสร็จ จริงเสร็จ เนี่ยแอคหน่อยละกัน แอคหน่อยละกันแอคหน่อยละกัน <laughs> เอ้ยเอาวะลอยเขาเนี่ย <laughs> ลอยเขาเป็นเหตุนะคนดูครับ สวยทำดีพี่ ยิงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยวะ เสร็จ วุ้นี่บาเลตเห็นไหม บาเลตลายเดียวกับเราเลยครับเห็นไหมครับโอ้โห ไม่ต้องกลัวผมบอกแล้วว่าเกิดเซิร์ฟแน่นอน เสร็จ จริงเสร็จแบบนี้เสร็จ เรียบร้อย <laughs> ยิงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มครับตุ้มตั้ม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  ยิงกันโหดมาก ยิงกันโหดมากแม่ เฮ้ย ตัวโดดปะ เสร็จไปหนึ่ง เฮ้ย สวยทำดี มีใครจะโดดมาหรือเปล่า อะไร เงียบกริบ อันเน่ไม่โผล่วะ ถ้าโผล่มานี่แจ็คพอตแน่นอน โอ้โหยังไม่โดนครับ <laughs> โอ้แย่เลย ยิงกันโหดจังวะเสียงบาเลตนี่ตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มเฮ้ยเอาอะไรกูนี่ ผมกดสับ3-1นะบางที3 คิวอะไรเงี้ยแล้วผมก็ไป กดสับ กด Q อ่ะกด Q ในการสับเนี่ยบางทีปืนมันก็แบบมันก็สับไม่ได้ไง เอา ปืนลั่นปืนลั่น ไอ้ยาไอ้ยา เฮ้ย อะไรให้เบเล่เด้งเฮ้ยทำไมศพกระเด็น เอ้าเชี่ยกระสุนหมด <laughs> เฮ้ยโอ้ยิงได้แค่3ตัวเลย ของขึ้นแล้วของขึ้นแล้วของขึ้นแล้ว เถอะ กำลังมาดีเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยิงโหดโพดนะยิงโคตรเก่งเลย ยิงโหยิงเร็วเลยพี่ เอาละครับผมเรามายิงบาเลตกันดีกว่า เอาละตอนนี้เราจะหาตำแหน่ง หรือจุดที่เราจะยิงตรงไหนดีปาระเบิดไปก่อนเพื่อความปลอดภัย ส่องแป๊บ อะไรครับพี่บาเลตแน่เลยกูดูตรงๆแล้วนี่ เอ้าเรียบร้อยครับมีธนูมาด้วยแต่ธนูตัวนี้นี่ ที่ขวามันไม่ได้ยิงเป็นระเบิดนี่ใช่ไหม อยู่ไหนนอเสียงเงียบจังเลย แต่สนก่อนครับผม มีเสียง อยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวมีโดดแน่นอนดูตรงๆแล้วไป เฮ้ยระเบิดว่ะ มาดิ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  มาดิ โอ้ไม่ตายโอ้กูยิงก็ดีแล้วกูติดเล่นมีดนะ โอ้ ไม่น่าเลย <laughs> โอ้ยคนดูจะขัดใจหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอโทษด้วยละกันนะครับเมื่อกี้ติดเล่นมีดโอ้โห โคตรแย่ เผลอๆถ้ายิงคงจะโดนอ่ะ อะไรของผมวะเนี่ย <laughs> จบแล้ว ปาระเบิดไปก่อนเลยครับอุ้ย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  อุ้ยโดนนะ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 ทำไมเล่นไป ยาว ยาวบีไม่มีคนดูเลยครับ เดี๋ยวไปดูสักหน่อยแล้วกัน สวย เรียบร้อยเสร็จกูบาเลตเสร็จกู อุ้ยมาแล้วระเบิดล่วงมาตุ้ม เสร็จบาเลต นะฮะบาเลตแซบไปอีกหนึ่งครับ สวยทำดีโหมจะสู้เหรอฮะบาเลตยิงรัวขนาดนี้อ่ะ ใช่ไหมจ๊ะใช่ไหมจ๊ะใช่ไหมจ๊ะ นี่รอบนี้เราไม่เราครับรอบนี้เรายิงเลยฮะโง่ครับผมไม่รู้ว่า ทีมไหนพิมพ์ด่าใครนะ มีการด่าเกิดขึ้นเคบอมในมือสั่นเลยเรียบร้อยมึงอย่าเอาเอเคบอมมาด้วยบาเลตสู้ไม่ได้เลยนะเว้ย <laughs> ตุ้มเดียวนะเว้ยบาเลตโดนตุ้มเดียวเลยนะ อุ้ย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  มันลายตัวเนี้ยมันลายว่ะ ไอพี่เบิ้มตัวเมื่อกี้นี่มันลายว่ะมันถือระเบิดหัวใจมาแบบนี้ ไปครับไปครับ เรียบร้อยครับเพื่อนเราแตก จะผ่านแล้วรอบนี้ไม่มีคนลอยด้วย รอบนี้ไม่มีคนลอยซะด้วย เอาก่อนนะครับต้องใจเย็นๆผมไม่แม่นหัวซะด้วยสิ เดี๋ยวตัวข้าง โดดมาลูดผมจังเลยเดี๋ยวตัวข้างโดดมาลูดจังเลย เฮ้ยไม่ โอเคครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตอนนี้เรายังต้องเล่น ต่ออีก2วินเพื่อชนะฝั่งตรงข้าม นะ เดี๋ยวรอดูซิว่ามันจะเป็นยังไงดี ระเบิดเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวผมว่าฝั่งตรงข้ามมันต้องโดดขึ้นข้างบนบ้างแหละคอยดูเถอะ ตุ้ม สวยทำดี เดี๋ยวตัวบนแม่งโดดมายิงผมที่ไผ่ เอ้าโอ้โหไอเราก็เดินไปช้าๆระวัง <laughs> ไอเราก็ค่อยๆเดินไปเลยแบบจะมีหรือเปล่าว่าฝั่งตรงข้ามมันจะโดดมาสอยเปล่าว่า คือฝั่งบุกผมไม่ฝั่งรับและบุกไปก็ผมไม่ค่อยถนัดเนี่ย เอ้าเห็นนะครับพี่ โหผมว่ายิงดักตรงนี้ก็ดีนะ เมื่อกี้ แจ๋วเลยอะ เดี๋ยวไป มีตัวยิงข้างบนนะ เสร็จ โอ้โหอีกตัวเดียว เอ้ยเหลืออีก2ตัวครับคนดู โอ้โห ได้มาอย่างนี้เราไม่เสียเปรียบอยู่แล้วนะ <laughs> แต่ทีมเราทำไงได้ครับทีมเรามันสายดันครับถึงแม้ว่าตัวจะอยู่ฝั่งน้ำเงินฝั่งรับก็ตาม
Defused. Blue team win.
โอเคนะครับฝั่งเราก็ชนะไปได้ด้วยดี นึกว่าจะมาชนะซะแล้ว <laughs> เห็นเหลือไม่กี่คน เรียบร้อยหลับ มาถึงกูโดนเฮจัดเลยครับคนดูครับ เอาละครับ ขออีกสักรอบได้ไหม ล้มไปซะก่อนไม่งั้นนี่ล้มด้วยบาเรตผมแน่นอน เฮ้ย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 ตัวกระพริบไม่ชอบเลยนะ ไม่ชอบเลยนะ เล่นแบบเนี้ยจริงๆโอ๊ยโอ๊ยลวง มาเลยเข้าไปโหก็ยิงกันตรงไหนวะเนี่ย เสร็จ ยิงตัวตายตัวยิงตัวตายตัวพอยิงใครตายปุ๊บกูแตกปั๊บกูตายทันที อะไรกันนี่ห้องนี้มันศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นหรือ ไม่ตายไม่ตายรอบนี้ไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเอาว่ะเอาว่ะสแนปยิงว่ะสแนปยิงว่ะ นึกว่าจะวัดแล้ว ทะลุสองทะลุไปเลยทะลุสองไปเลยทะลุไปเลย อุ้ย เมื่อกี้เห็นถังลอยมานั่นไงตูมเลยหมดย่างวะ ขอให้หมดเร็วๆนะจ๊ะถังเนี่ย เอา เงียบกิ๊บ เฮ้ยโอ้โหตานี้ยิงได้สูงสุดแค่3ตัวเองนะเว้ย เฮ้ยตัวกระพริบโอ้จบเลยไม่งั้นนี่กูได้ไปแล้วจริงๆไม่งั้นได้ไปแล้วนะเมื่อกี้ ผมพูดเลย คือถ้าตัวหายกระพริบนะแหมแซบนะฮะ เรื่องหลอยเนี่ยต้องห่วงโอ้เฮ้ยตานี่ยิงได้นิดเดียวเองนะ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เราจะชอบกันนะหวังว่าดูแลจะสนุกสนานนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณที่รับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.